แก้วนี้มีชื่อว่า Rainbow Drink ก็ได้ไอเดียมาจากใน TikTok เนี่ยแหละ ตอนนั้นมีนักศึกษาสาวหมวยเรียนการโรงแรมอยู่ที่เชียงใหม่
เรียน
ไม่แน่ใจว่ามชหรือเปล่า น้องเขาก็ลงคลิปเกี่ยวกับการทำเครื่องดื่ม feel แบบประมาณว่าเรียนไปเมาไปคลิปนั้นน้องเขาก็กำลังทำเครื่องดื่มแบบแยกชั้น
ว่า คลิป
แล้วก็ใช้แก้วค็อกเทลแบบนี้แหละ FC พี่เบิ้มก็แท็กคลิปนั้นเป็น10 10 คน จนต้องทำตาม ตอนนั้นยังไม่มีช้อนบาร์แบบนี้เลยนะ ก็ใช้ช้อนธรรมดาลองทำดูทำครั้งแรกบอกเลยไม่สำเร็จ ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ก็ยังไม่สำเร็จ สีปนกันมั่วไปหมด FC ก็เอาใจช่วยแต่ก็ต้องขอบคุณความล้มเหลวนะทำให้มีคนเอ็นดูแล้วก็ชี้แนะ
แต่ก็
และหลายคนก็ให้คำแนะนำพี่เบิ้มลองทำแบบนั้น
พี่
คุณเบิ้มลองทำแบบนี้ บวกกับตัวเบิ้มเองที่ไม่หยุดฝึกฝนทำซ้ำๆวนไปทำซ้ำไม่สำเร็จเรียนรู้ใหม่
ทำ
แล้วก็ทำซ้ำจนสำเร็จ แต่ก็ยังเรียนรู้อยู่เรื่อยๆนะ แต่เป็นการเรียนรู้เพื่อพัฒนาแล้วก็ต่อยอด ทุกวันนี้เวลาทำเมนูนี้นะแทบจะไม่ต้องใช้ช้อนบาร์รองแล้วอะเรียกว่าชำนาญก็ว่าได้อาร์ตไปทีต้องขอบคุณสาวหมวยที่ลงคลิปในวันนั้น
แอค
ป่านนี้น้องเขาน่าจะเรียนจบแล้วแหละ ใครเจอช่องน้องเขาฝากแท็กให้เขามาดูด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่รุมแท็ก ตอนนั้นบอกเลยว่ากดดันมาก แต่ก็ต้องขอบคุณความกดดัน ที่ทำให้ลุกขึ้นมาทำในสิ่งนี้ทำจนหลงรักทำจนหลงไหลทำจนมีอุปกรณ์ครบอย่าเรียกว่าครบเลย คือมันเยอะเกินจนล้น จนกลายเป็นคนบ้าอุปกรณ์เทคนิคการแยกชั้นก็ไม่มีอะไรมากจำ keyword นี้ให้ดี ลดหวาน เพิ่มเหล้าจะต่อยอดกี่ชั้นก็ลดเพิ่มไปเท่านั้น จากการ test ไป test มา แล้วก็ประยุกต์ให้เข้ากับวัตถุดิบที่มี จนเกิดเป็นสีสันสวยงามคล้ายสายรุ้ง ถ่ายรูปออกมาก็งดงาม หน้าตาก็น่าดื่มน่ารับประทาน รสชาติจะหวานๆหน่อย แต่แรงไม่เบาอยู่นะ และเมนูนี้เขามีชื่อว่า Rainbow Drink